สร้างนะ ไม่เน้นความหมายนะ เน้นจำโครงสร้างนะ ถ้าเราเห็นนะคะ อ่ะ past เป็น verb ช่องที่ 2 เห็นไหมคะ เห็นสีน้ำเงินไหมเป็น verb ช่องที่ 2 ทีนี้เราลองมาเหมือนเดิมค่ะ subject บวก subject ตรงนี้เราก็ใส่เป็นโครงสร้างของ subject แบบนี้ verb ช่องที่ 2 ของ verb to be คืออะไรคะ is am are was were นี่ was หรือว่า were แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยอีกข้างล่างนี้ verb ing เหมือนเดิมนะคะ verb ing ก็คือ verb ที่เติม ing เหมือนเดิม เป็นไงคะ เราได้โครงสร้างแล้ว past continuous tense เห็นไหม past continuous tense ก็จะมี subject บวก was were ทำไมต้องเป็น was were ไม่เป็น is am are แล้วนะคะ เพราะว่า past tense past คืออดีต verb ช่องที่ 2 แบบนี้มันมารวมกับ be ก็ต้องเป็น be 2 be 2 ก็คือจาก is am are ก็เป็น was were แล้วก็ verb ing verb ing ก็